ครูทอมถามก่อนน้องๆรู้จักช้างหรือเปล่า
รู้จักครับ
ช้างตัวผู้เราเรียกกันว่า ช้างพลายนะครับเก่งมากเลยแล้วช้างตัวเมียเราเรียกว่า ช้างพังนะครับคำศัพท์คำนี้ครับหมายถึงหัวหน้าของช้างพัง คำถามเราถามว่าคำนี้อ่านว่าอย่างไร
ระหว่างแม่แปลกหรือแม่แปลกครับ
15 วินาทีจับเวลา
จับเวลา
แม่แปลก มันต้องคิดสีเหลืองแม่ปลาแรก โผล่มาเมื่อ มันมีสีเหลือง
5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ข้อ 2 ครับแม่ปลาแหลก
ข้อ 2ครับ แม่ปลาแหลกครับ
แม่ปลาแรกทำไมถึงเลือกตอบแม่ปลาแรกครับ
เพราะว่ามันน่าจะใช้มากกว่าข้อหนึ่งอะครับ
ทำไมถึงคิดว่าข้อหนึ่งไม่ใช่ล่ะครับ ไม่รู้แต่ตอบมาแล้วมั่นใจไหมครับคำตอบนี้
มั่นใจครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
100% เลยทีมกอไก่ครับถามทีมกอไก่นิดนึงถ้าทีมกอไก่ตอบทีมกอไก่จะตอบว่า
แม่แปลกค่ะ
แม่ปลาแรกเหมือนกันเลยทำไมถึงตอบข้อนี้ล่ะครับ
เพราะว่าข้อหนึ่งแม่แปลกก็เหมือนกับว่าหัวหน้าเป็นคนแปลกๆ
แต่อันนั้นเนี่ยแปลกลอลิงนะไม่เหมือนกันนะอันนี้รอเรือ
แต่เสียงมันคล้ายๆกันนะคะ
เอ๊ะมันคล้ายแต่คนละคำนะโอ้โหแล้วคิดว่าข้อนี้เนี่ยเราจะได้เป็นแชมป์ต่อไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาได้เอ๊ะยังไงยังไงนะครับกองเชียร์แล้วครับกองเชียร์คิดว่า1หรือ2ครับ
2
โอ้โห2 2กันทั้งนั้นเลยนะครับและทีมฮอนฮูกก็ตอบมาว่าข้อ2หัวหน้าของช้างพังเราเรียกว่าแม่ปะแรกข้อนี้เป็นคำตอบที่เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ด และคำตอบข้อนี้เป็นคำตอบที่ เด็ดนะครับข้อนี้นะครับต้องออกเสียงว่าแม่ปะแรกตามการอ่านอักษรนำนั่นเองนะครับ